ครับสวัสดีครับวันนี้ผมปฏิวัติกำจัดภัยครับ วัดที่ตามหามานานครับวัด คูหาสวรรค์ครับหลวงปู่คำมีพุทธสาโรครับ ท่านละสังขารเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ พระ ที่นี่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผมได้เหรียญท่านรุ่นแรกนะฮะต้องเล่าถึงตำนานกว่าจะหาเจอวัดคูหาสวรรค์ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับวันนี้ผมมาถึงที่นี่ครับสุขใจและอิ่มบุญได้มาทำบุญถวายสังฆทานครับได้มากราบสรีระสังขารหลวงปู่คำมีพุทธสาโรครับสุขใจมากครับ สาธุรายงานสดๆจากวัดคูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ